สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ดวงรายเดือนกรกฎาคมนะ ครึ่งปีหลังละ เริ่มต้นมาเดือนแรกจะเป็นยังไงนะ 9 ดาบ 6 เหรียญ ราชินีเหรียญ ราศีมังกรรวยอ่ะ ราศีมังกรอ่ะ เปิดครึ่งเดือนหลังมาก็มีแต่ความร่ำรวยเลย ราชินีถือเหรียญนั่งบัลลังก์สัญลักษณ์ของไพ่6เหรียญคือตราชั่ง ขยันมากได้มาก ขยันน้อยได้น้อย การได้เงิน ได้งาน ได้ผลประโยชน์ การได้รับโอกาส การได้รับความยุติธรรม การได้รับความช่วยเหลือในทางที่ดีที่เป็นประโยชน์ แสดงว่าดวงดีมาก แต่สิ่งที่ต้องแก้คือ9ดาบ คนมังกรคิดเยอะคิดมาก สับสนกังวลวุ่นวาย วิตกจริตกลัวนั่นกลัวนี่ นอนไม่หลับฝันร้ายจะเป็นบ้าจะเป็นประสาท ระวังสุขภาพย่ำแย่ นอนน้อยนอนไม่หลับฝันร้าย ระบบประสาทสายตาจะมีปัญหาสุขภาพร่างกายย่ำแย่ ระวังได้นอนโรงพยาบาลนะจ๊ะ การเงินช่วงนี้ดีมากๆ แต่ต้องระวังคนมาบอดเบียดเบียน คนมาขอยืมตังค์ แต่ถ้าเราไปขอยืมคนอื่น ขอกู้ หรือเอามาเพิ่มวงเงินขยับขยายประกอบธุรกิจกิจการเพิ่มทำได้ การเป็นผู้ให้เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าให้เขาแล้วเราเดือดร้อน อันนี้ก็ต้องประเมินด้วย สัญลักษณ์ของความรักก็เป็นไปในเชิงบวก ถ้าไม่คิดมากจนเป็นประสาท จริงๆความรักครั้งนี้ค่อนข้างดี การดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน มีเหตุมีผลคนทั้งสองคนอยู่แบบใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันแล้วมันจะดี คนที่คิดเยอะคิดมาก ลองทำใจให้สบาย ลองไว้เนื้อลองเชื่อใจกันดู อะไรอะไรที่เป็นอยู่มันอาจจะดีขึ้นก็ได้ สำหรับคนโสดเนี่ยอาจารย์ไม่ห่วง เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนคิดเยอะคิดมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าคุณกลัวการเริ่มต้นใหม่ คุณกลัวความรักครั้งใหม่ คุณยังไม่ต้องเปิดใจอะไรใดๆทั้งสิ้น เอาเวลาไปทำมาหากิน เอาเวลาไปหาเงิน เอาเวลาไปลงทุน เพราะคุณมีโอกาสรวย คุณมีโอกาสเป็นเศรษฐี เพราะฉะนั้นถ้าความรักมันมีเข้ามา แล้วมันบั่นทอนสุขภาพใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับพร่ำเพรื่อ แล้วมันทำให้เสียการเสียงานเสียเวลาหาเงิน คุณไม่ต้องโฟกัสกับความรัก โอเคไหม ส่วนเรื่องของโชคลาภเนี่ยมาทั้งในรูปแบบของคนช่วยเหลือ แล้วมาในเรื่องของลักษณะบุญเก่าทำให้เราถูกหวย อาจารย์แนะนำนะสามพระอรหันต์เอาไปเสริมดวงการเงินโชคลาภเพราะการเงินคุณมาดีแล้วคุณมีโอกาสจับเงินก้อนแล้วอันนี้คือตัวเร่งตัวเสริมพระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจายช่วยได้ชุดนี้มี3องค์1ตลับ3องค์พกติดตัวใส่กระเป๋าตังค์ได้เลย239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะคะสำหรับใครที่อยากจะวางแผนการเงินวางแผนประกันชีวิตประกันภัยวางแผนโรคร้ายแรงชดเชยรายได้หรือวางแผนเกษียณหรือแม้แต่การทิ้งมรดกไว้ให้ลูกให้หลานปรึกษาอาจารย์ได้บอกเลยว่าปรึกษาฟรีมีคำแนะนำให้ส่วนช่วงนี้ใครรอส่วนแบ่งใครรอเงินส่วนแบ่งมีโอกาสได้ แล้วการงานช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีขอให้มีความมั่นใจเพราะว่าไพ่นั่งบัลลังก์เนี่ย มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การที่เรามีน้ำใจกับคนอื่นการที่เราใส่ใจกับการงานมันจะทำให้เราได้นั่งบัลลังก์อย่างมั่นคงคุณอาจจะได้เติบโตเป็นเจ้าคนนายคนคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนราศีมังกรถือคติที่ว่าทำดีมีคนเห็น เจ้านายให้ความยุติธรรมเห็นไหมมือข้างหนึ่งถือตราชั่งถือคติเลยค่ะขยันยังไงมันก็สำเร็จแล้วทำดีได้ดีช่วงเนี้ยมองทุกอย่างเป็นความท้าทายถ้าคุณมัวแต่กลัวคุณแพ้ตั้งแต่อยู่บนที่นอนละแล้วงานให้มันจบจากที่ทำงานไม่ต้องเอาไปคิดไปเครียดวันนี้นอนไม่หลับคิดเรื่องงานพรุ่งนี้จะ present งานพรุ่งนี้จะนำเสนอพรุ่งนี้จะไปคุยลูกค้ามันมีแต่พลังงานลบๆมันทำให้คุณขาดความเชื่อมั่น ความสำเร็จเนี่ย เริ่มต้นได้จากความกล้าเพราะถ้าคุณไม่กล้าอาจารย์บอกแล้วไง คุณแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งละเลิกซะอาการที่กลัวไปก่อนล่วงหน้าเพราะถ้าคุณกล้าคุณสำเร็จคุณรวยคุณเติบโตก้าวหน้าแม้แต่เรื่องของการทำธุรกิจก็เหมือนกัน ถ้าใจเรารักอ่ะ แล้วเราใส่ใจกับงานกับธุรกิจอ่ะการลงทุนครั้งนี้คุ้มค่านะเพราะเป็นไพ่เศรษฐีแสดงว่าลงทุนได้ใครจะไปกู้เงินมาลงทุนขยับขยายก็ทำได้เหมือนกันหรือแม้แต่จะขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้ทำบุญกับเด็กกำพร้าทำบุญกับคนตาบอดเสริมดวงแล้วช่วงนี้ไปจัดห้องนอนหรือดูหลอดไฟในบ้านอะไรเสียอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟเสียให้ซ่อมซ่อมไม่ได้ให้เอาไปทิ้งนี่คือการแก้เคล็ดใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวไพ่ยิปซีมีค่าครูเริ่มต้น1คำถาม39 บาทใครอยากทำประกันอ่ะพูดตรงๆเดือดร้อนเรื่องไหนอยากวางแผนเรื่องไหนห่วงลูกห่วงผัวห่วงตัวเองทักแชทมาได้โทรฟรีปรึกษาฟรีกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ